โรงเรียนบ้านกันผม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 122 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน เส้นทางที่เราใช้ในการพัฒนาโรงเรียน เริ่มตั้งแต่วัฒนธรรมองค์กร ซึ่งมีความสำคัญมากในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรา เล็งเห็นถึงความสำคัญของการให้บริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ตลอดจนรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน ผู้ปกครองตลอดจนชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของนักเรียนเรามีการเตรียมความพร้อมโดยการปลูกฝังทัศนคติ ให้นักเรียนได้ทราบว่าการศึกษาจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนได้อย่างไรบ้าง ในระดับชั้นประถมวัย เราให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการ และพัฒนาการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม หรือสติปัญญา เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถเรียนวิชาการในระดับที่สูงขึ้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เรามุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านการอ่าน เขียน และคิดคำนวณ โดยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้คุณครูสามารถสืบค้นองค์ความรู้ใหม่ๆ ได้ทั้งเชิงกว้างและเชิงลึก สามารถพัฒนาความรู้ไปพร้อมๆกันทั้งตัวคุณครูและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 จะมีการสอนเสริมในช่วงเย็นและในวันเสาร์ โดยให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบตามตัวชี้วัด เมื่อพบว่านักเรียนยังต้องพัฒนาตัวชี้วัดใด ก็จะมีการเสริมให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบในตัวชี้วัดนั้นให้มากขึ้น รวมทั้งการนำกระบวนการ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จนเกิดความรู้และทักษะ ส่งผลให้นักเรียนเกิดความจำที่ยาวนาน เป็นพื้นฐานของการเรียนในเรื่องที่ยากขึ้นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เรายังมีระบบการส่งต่อนักเรียน ระหว่างคุณครูประจำชั้นท่านเดิมกับคุณครูประจำชั้นท่านใหม่ ทำให้คุณครูประจำชั้นท่านใหม่ สามารถทราบได้ว่านักเรียนยังต้องพัฒนาในจุดใดบ้าง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนอยู่ในระดับที่ดี สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรามาถูกทางแล้วก็คือผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ O-NET ที่โรงเรียนบ้านกันผมมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 10 ปี นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2557 ถึง 2567 ถือเป็นผลงานที่พวกเรามีความภาคภูมิใจมาก เราจะพัฒนาและนำเสนอประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีกว่าเดิม เพื่อให้นักเรียนของเรามีความพร้อมในการเรียนในระดับที่สูงขึ้น สามารถประกอบอาชีพที่ดีในอนาคตได้ ขอขอบคุณนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และทุกภาคส่วนที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะ